ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาของยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ
ค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายจิ๋มก็มาเฮ็ดกับข้าว คือเก่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งแค่ของก็ได้กินน้ำ เอามาเฮ็ดซอยยายจิ๋มเด้อค่ะมื้อนี้ว่ายายจิ๋มสิพาไปเฮ็ดอีหยังค่ะพี่น้องค่ะ มา มาเฮ็ดซอยกันค่ะ พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บเฮ็ดกับข้าวเก่งพี่น้องค่ะมามามา
เนื้อค่ะพี่น้องเนื้อออสเตรเลีย มีมันแทรกอยู่ในในเนื้อนำค่ะพี่น้อง เนี่ยมันก็สิเฮ็ดให้เนื้อนี่นุ่มนุ่มพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นยายจิ๋มก็หมักจักหน่อยซะก่อนค่ะ ยายจิ๋มก็สิเอาไปเข้า air fry ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเราก็จั่งสิมาย่าเอ้ยมาหั่นกันค่ะ ไปย่างจักหน่อยซะก่อนเราก็สิมาหั่นกันพี่น้อง นี่ค่ะ ยายจิ๋มใส่ air fry ลงไปค่ะ อ่าใส่ air fry ลงไปแล้วก็สิไปตั้งไปใส่ไฟล่ะค่ะพี่น้อง อืมตั้งอุณหภูมิค่ะ ยายจิ๋มใส่อุณหภูมิ สองร้อยค่ะพี่น้อง สิบนาทีค่ะ ค่ะนี่ อีกรอบนึงก็คือสองร้อยคือกันค่ะอีกสิบนาทีคือกันค่ะพี่น้องค่ะ อ่าช่วงระหว่าง รอ เฮากะมา เตรียมผักค่ะ นี่ค่ะใบมะกรูด หอมแดง มื้อนี้ยายจิ๋มสิใส่ไอ้นั่นนำ อ่าผักชีต้นหอมสะระแหน่สิใส่ใบไผ่นำค่ะมื้อนี้ค่ะให้มันหอมๆนะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวมาหั่นผักกันสักก่อนค่ะ อ่ายายจิ๋มหั่นผักแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะยายจิ๋มก็จะเอาใส่จานไว้สักก่อนค่ะพี่น้องเราเฮาก็สิมาหั่นเนื้อกันค่ะ ใส่จานไว้ค่ะ อ่า มาหั่นเนื้อกันค่ะบัดนี้มึงแน่เนื้อยายจิ๋มเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ยนุ่มๆเด้พี่น้องนี่ อ่า มาหั่นกันค่ะ ยายจิ๋มหั่นเนื้อแล้วยายจิ๋มก็สิเอาใส่จานไว้ซะก่อนค่ะพี่น้อง เฮาก็จั่งสิมาปรุงเครื่องมันค่ะ นะคะยายจิ๋มกำลังสิหั่นแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อ่า หั่นแล้วแล้วเฮาก็สิเอามาใส่จานไว้ค่ะ ค่ะ ใส่จานไว้ ต่อไปก็สิเป็นการปรุงเครื่องค่ะพี่น้อง อ่า มาปรุงเครื่องกันค่ะซึ่งจิมใส่คะนอลงไปค่ะ ชูรสจักหน่อยค่ะ พริกป่นค่ะ มักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวคั่วค่ะ น้ำปลาค่ะ ตามด้วยบักนาวค่ะ ใส่ครบแล้วก็คลุกใส่กันค่ะพี่น้อง คลุกใส่กันสักก่อนค่ะเฮาก็จั่งสิเอาเนื้อลงค่ะ อ่า เนื้อลงไปค่ะ แล้วก็คลุกใส่กันอีกจัก ให้มันเข้ากันสักก่อนค่ะ กับเครื่องปรุงค่ะ เดี๋ยวค่อยผัก ใส่ผักค่ะพี่น้องค่ะ อ่า พอดีแล้วค่ะ รสชาติพอดีแล้วยายจิ๋มก็สิใส่ ผักลงไปค่ะพี่น้อง แล้วก็คลุกใส่กันค่ะ ให้ผักกับหมู เอ้ย เนื้อ กับเครื่องปรุงมันเข้ากันดีค่ะพี่น้องค่ะ อ่า แล้วล่ะค่ะ หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง น้ำตกเนื้อนุ่มละมุน ใส่จานก่อนค่ะพี่น้อง พู้นนะเต็มจานสวดจุ่มบุ่มเลยพี่น้อง ตอนเดียวได้บักหลายหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง มา มากิน น้ำตกหมูโอ้ย ยายจิ๋มบอกผิด มากินน้ำตกเนื้อน้ำยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บผักมาเป็นสวนค่ะมื้อนี้เบิ่งผักยายจิ๋มนะอลังการงานสร้างขนาดพี่น้อง นะ เพิ่นได้ผักหนอกมานำค่ะมื้อนี้นี่นี่ผักหนอกค่ะพี่น้องค่ะมา โอ้ยแมงวันก็อยากนำเนาะ มาสร้างกินเป็นแมงวันฝรั่งนี่ก็ได้ อืม พริกหวาน ยายจิ๋มกินกับข้าวเจ้ามึง อืมสิกินมือดอกพี่น้อง อืมผักหนอกผักหนอก อืม แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ แซ่บมันยายจิ๋มให้ อืม ผักแบบอลังการเลยค่ะ อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง อ่ะ ไปเฮ็ดกินมึงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เนื้อก็นุ่มๆอ่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ